ผมจับตัวนี้มาพูดคุยให้ เอามา battle กันให้สำหรับแบรนด์รองทั้งคู่นะ ค่ายหนึ่งเป็นค่าย ต้องบอกว่าออกแนวอเมริกาออกแนวยุโรป เป็นแบรนด์ Ford Everest อีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์ที่มาจากญี่ปุ่นนะ เป็นแบรนด์รองที่มาจากญี่ปุ่นกลุ่ม Mitsubishi Pajero Sport เอาปี สองพันยี่สิบสอง ที่เอาหยิบยกมาพูดคุยกันและเอามา battle กันสำหรับตัว Ford Everest เนี่ยก็จะมีเครื่องยนต์ที่เป็น สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นราคาป้ายแดงนะ จะอยู่ที่ประมาณล้านแปดกว่ากว่าหนึ่งล้านแปดแสนกว่าออกป้ายแดงออกมา แต่พอมาเป็นมือ สอง ผ่านไป สอง ปี สาม ปี มือ สอง เอฟ ซี หาใช้ได้อยู่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนแตกต่างอยู่ประมาณ เจ็ดแสนครับ ส่วนต่าง สาม ปีหายไป เจ็ดแสน กับตัวรถที่ได้เป็น สองจุดศูนย์ Bi-Turbo อัตราบริโภคน้ำมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร เอฟ ซี ครับ ตัวนี้ถ้า Ford ใครชอบรูปทรงที่เป็นเหลี่ยมเป็นสัน มีความแบบทนทานนะครับ ออกแนวเป็นแบบสายลุยเนี่ย Ford Everest ตอบโจทย์ครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo เอาอยู่ครับ แล้วก็ให้แรงม้าที่เยอะ กับราคาที่ต่างจากป้ายแดงไป เจ็ดแสน ตามที่ผมบอกไป อันนี้คือ based on ปี สองพันยี่สิบสอง นะ แต่กลับมาในฝั่งของ Mitsubishi Pajero Sport ตัวนี้ให้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ที่เป็นดีเซลมา เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล กับ Ford ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ต่างกันเห็นไหม สี่ร้อย สี่ร้อย ซีซี แต่สำหรับ Mitsubishi Pajero Sport เนี่ย สองจุดสี่ ถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็นตัว จี ที Premium Elite Edition ตัวนี้มีทั้งขับ สอง ขับ สี่ เอฟ ซี หาใช้ได้ ออกป้ายแดงราคานะ เอฟ ซี นะ อยู่ประมาณล้านห้าเกือบล้านหก หนึ่งห้าเก้าเก้า แต่พอมาเป็นมือสองหาซื้อใช้ในปี สองพันยี่สิบสอง นะ และได้เป็นตัวท็อปนะ เอฟ ซี ครับ หาได้ตั้งแต่ราคา แปดแสน กว่าบาท จนถึง เก้าแสน กว่าบาท แค่นั้นเอง ถ้า Mitsubishi ราคาจะต่างกันนะสำหรับมือ สอง เทียบกับมือ สอง แล้วนะ Everest ลูกค้าหาใช้ได้ในปี สองพันยี่สิบสอง สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ตัวเนี้ยตัวท็อปเนี่ยลูกค้าหาใช้ได้อยู่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนอันนี้มือ สอง นะ แต่พอมาเป็นมือ สอง ฝั่ง Mitsubishi Pajero เนี่ยลูกค้าหาใช้ได้ราคาอยู่ที่ประมาณสัก แปดแสน ถึง เก้าแสน บาท หรือว่าไม่เกินล้าน ไม่หลักหมื่นตัวท็อปเนี่ยหาได้ไม่เกินล้าน นับสำหรับ Ford จะแพงกว่าอยู่ สองแสน มิตซูซื้อได้ถูกกว่า สองแสน เอฟ ซี ครับ ประหยัดน้ำมันเหมือนกันไหมสำหรับฝั่งมิตซูเคลมกันอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลต่อลิตร เพราะว่าเนื่องจากเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ตัวนี้ เอฟ ซี ครับ ผมมองว่าถ้าสำหรับผม ผมเคยขับทั้งสองคันนะ แหม ถ้าให้ตัดสินจะเป็นกระแสดราม่าหรือเปล่า ผมเอียงไปทาง มิตซูไม่รู้ละผมชอบตัวนั้น ผมว่าออปชั่นมาครบหมดเลยออปชั่นมาครบหมดเลย แล้วก็รู้สึกว่าหนงหนังเนปป้ง Nappa มาครบหมดนะ เอฟ ซี นะ ถ้าเป็นตัวนี้ผมว่า Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium Elite Edition เอาอยู่ แล้วด้วยราคาที่มันถูกไง ด้วยราคาที่มันถูกไงพอเป็นมือ สอง ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์หลักหมื่นเนี่ย มันใช้ได้อยู่ประมาณแบบ โอ้โห ผ่อนอยู่แค่ประมาณ หมื่นห้าต่อเดือนอ่ะแต่ถ้าไปเป็น Ford Everest จะผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่น อ่ะ งั้น เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี มีความคิดเห็นที่แตกต่าง คอมเมนต์เข้ามาครับ มาพูดคุยกัน ชอบแบบไหนชอบอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดครับ แต่สำหรับคลิปนี้ได้แจ้งท่านไปแล้ว รายละเอียดประมาณนี้ครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะครับ ซื้อแล้วสบายใจนี่เลยครับ กับบริษัท Thorauto มีผม เอ จี เอ็ม คอยดูแลทั้งก่อนขายและหลังการขาย คอมเมนต์กันเข้ามาครับ อยากได้รุ่นไหน อยากซื้อรุ่นไหน ทักกันเข้ามาครับ ที่บริษัท Thorauto ครับ